ถ่ายถ่ายได้เดี๋ยวเอาไปลงอ่ะ
ถ่ายได้ครับพี่ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ก็ถ่ายถ่ายอยู่แล้วครับ พี่ไม่ต้องปีนไปก็ให้มันเละก็ได้มั้งพี่ก็ไปเปิดฝั่งโน้นอีกทีนึงเพราะผมบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
มันก็แค่นั้นเอง
ครับ
เออ
แต่เมื่อกี้พี่ทำผมน่ากลัวไงพี่ไล่ผมออกมาผมก็กลัวเหมือนกันน่ะผมก็ดูคลิปเหมือนกันน่ะ
เออ
นี่
ดูดูดูเยอะดูเยอะไป
ฟังฟังผมนะ
ครับ
ตำรวจเป็นทั้งดีตำรวจเลวนะ
อ่า
ผมได้ตำรวจดีเด่นอันดับหนึ่งของประเทศ
อ่าผมแต่ผมไม่ไม่มีไม่มีอะไรมาโชว์ผมผมก็ไม่รู้ไง
เออ
อ้าวพี่พูดอย่างนี้ผมก็พูดได้เอาผมก็เป็นคนดีระดับประเทศเหมือนกันอ่าเห็นไหม
ดูดูผลงานผมป่ะดูผลงานผมป่ะ
ไม่พี่ไม่ต้องอะไรหรอกพี่จบยังผมจะได้ปิดรถเนี่ยพี่ดูดิยุงเข้าเต็มรถเลยคืนนี้ผมนอนกับยุงเลยนะ
ดูป่ะดูป่ะดูป่ะ ดูป่ะ ดูป่ะ
ผมต้องรอนายผมยันตีห้า
นายนายไหน
เนี่ยครับเนี่ยข้ามไปดูได้เลยผมมาเนี่ยสามวันแล้วพี่
ไซไซไหนไซไซอยู่ไหน
เนี่ยครับนี่ไม่ใช่ไซต์ไหนเนี่ยตรงทางด่วนเนี่ยไปดิปะ
ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ปะขับไปขับรถไปกับผมเลยพี่
ไม่ไปไม่ไปผมเรื่องไม่ไปออกตัวอยู่ผมไม่ไปพี่ไม่ไปนะ
ครับ
หน้าที่ผม
อ่า
ที่ที่ผม
จบยังครับ
จบแล้วครับ
อ่าโอเค
อ่าอย่าลืมลงนะถ้าลงก็พรบคอมนะครับพี่นะ
ผมไม่ลงพี่ถ้าถ้าเมื่อกี้พี่เจออะไรผมถึงจะลงไง
ไม่ใช่ไง
ก็ใช่ไง นี่นี่เป็นมิตรประชาชนเหรอเนี่ยพี่พี่ดูหน้าตาพี่ดิเหมือนพี่เอาเรื่องผมเลย
เอาเรื่องอะไรหน้าตาเป็นนี้อยู่แล้วพี่
ครับผม
คำพูดพี่ก็เหมือนกันไม่ต่างกันหรอกนะรู้เปล่า จะกลัวอะไร
พวกผมอะไรพี่พวกผมไม่มีอะไรเลย
นี่ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนี่ออกตรวจน้องพี่
ครับก็ตรวจก็ตรวจ
ผม ผมขนคนมาเป็นพันๆคนแล้ว ให้คนลงมือก็จบนะ ไม่ว่าทำเป็นเรื่องมากเพื่อต่างหรอก
ถ่ายได้ครับพี่ถ้าถ่ายลงฟ้องพรบคอมนะครับบอกไว้ก่อน
ผมว่าตำรวจ นะ ว่าตำรวจคนไม่ได้อย่างนั้นน่ะใช่ไหม อืม
ไม่ใช่พี่ก็ต้องทำดีๆให้ผมรู้แจ้งทุกอย่างให้ให้รับทราบพี่
ทำไงอ่ะ ฮะ แจ้งอะไรอ่ะ
ผมได้หมดอ่ะพี่ผมรู้ทุกอย่างอ่ะทำได้หมดอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกกล้องอะไรมีหมด
ผมทุกอย่างกล้องเกิ้งอะพี่นะ
นะ ไม่ต้องกลัว
เอาพี่ค้นได้ทุกอย่างพี่
ผมบริสุทธิ์ใจผมผมบริสุทธิ์ใจแล้วพี่ก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเออจะกลัวทำไมอ่ะ
ใช่แต่พี่เอาพี่ก็ต้องบอกผมดิ
ผมบอกแล้ว
เออพี่ก็ให้ผมยืนดูกับพี่ดิพี่ให้พี่ไล่ผม
ก็ยืนดูก็บอกให้ยังไงดูตรงนี้มันต่างครึ่งนึงนี่ไง
อ้าวแล้วรถทำไมต้องลดครึ่งหนึ่งด้วยผมไม่เข้าใจมันใน
กันคนล้วงปืนครับกันคนล้วงปืน
ใน ใน ใครล้วงอ่ะ
เออผมเคยโดนล้วงปืน คนหนึ่งโดนล้วงปืนกันโดนล้วงปืนครับ
เออ
โอ้โหพี่ผมทำอาชีพอย่างนี้สุจริตผมไม่ไปล้วงปืนพี่หรอกผมจะ
ไม่ต้องพูด
แล้วผมไม่รู้จักว่าพ่อแม่ไม่รู้จักใครครับพี่ผมไม่รู้จักใครเลยนะแต่ละคนไม่เหมือนกันพี่
เอา ใช่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนพี่เหมือนกันอืม
อบรมอบรมแบบนี้มาเอาใช่รู้จักกันรู้จักกัน
โอเคพี่
ไม่มีใครกลั่นแกล้งกันพี่เห็นเอาพันเดียวโอเคพี่นะจับมือทีรู้เรื่องนะ
โอเค ครับผม
รู้เรื่องนะ ผมต้องไปตรงมาอยู่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
พี่ โอเคพี่ รู้เรื่อง
ผม จัดรายการมาปีนี้ปีที่เจ็ด เพิ่งเห็นตำรวจดีเด่นระดับประเทศ เป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบบ่ว่าสิเป็นการค้นรถก็ดี การสื่อสารโต้ตอบก็ดี นี่แหละคือ ตำรวจดีเด่นระดับประเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาเป็นคนบอกเองนะเขาเป็นตำรวจดีเด่น ระดับประเทศ นี่แหละครับ สุดยอดมากถ้าพฤติกรรมแบบนี้ เป็นตำรวจดีเด่นเนี่ยสุดยอดมาก เกิดมาเพิ่งเคยเห็น หน้าตาดีด้วยเว้าจาดีด้วย พฤติกรรมดีด้วย การแสดงออกดีด้วยเลยครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติคงสิภาคภูมิใจ ที่นี่ต้องตรวจสอบไปยังสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติว่าบุคคลคนนี้ซึ่งอ้างว่าเป็นตำรวจดีเด่นระดับประเทศเนี่ย จริงหรือไม่ถ้าไม่จริง เดี๋ยวค่อยเบิ่งกัน แล้วสิรู้ ว่าผู้ใดเป็นมูผู้ใดเป็นจ่า เสียหนังสือสอบถาม ไม่รู้หรอกว่าซื้ออย่างแต่ว่าสิเอาภาพนี่แหละ สอนอสแมดำนี่แหละเอาภาพเอาคลิปนี่แหละ ไปสอบถามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าตามที่บุคคลคนเนี่ยอ้าง ว่าเขาเป็นตำรวจดีเด่นระดับประเทศ นะและการสื่อสารการโต้ตอบ ของเจ้าหน้าที่ คนดังกล่าวนั้น มันสมควรมันถูกต้อง มันซอยให้การสร้างภาพลักษณ์ ที่ดีให้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่ ถ้าไม่ใช่สิมีบทลงโทษอีกอย่างแน่ อยากรู้ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ควรสิย้ายไป ดำรงตำแหน่งที่มันบ่ต้องสัมผัสกับประชาชน ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ เพราะว่าประชาชน อันตราย ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ผมว่าประชาชนเนี่ย อันตรายกับประชาชน คำเว้าคำจา ถ้าที่ตรวจค้น สื่อสารกันไป คุยให้ คนที่ถูกค้นเนี่ยเขาสบายใจ บ่แม่นว่าเป็นตำรวจดีเด่นระดับประเทศแล้วสิไปค้นรถผู้ใดก็ได้ แล้วเขาอ้างอีกว่าร้อยพ่อพันแม่บ่รู้จักกันอีก สุดยอดมาก หาไม่อีกสามคนในเด้อตำรวจดีเด่นระดับประเทศแบบนี้ คุณดำรงศักดิ์ หรือจเรตำรวจ แห่งชาติฝากด้วยครับ ประชาชนจะได้สบายใจ ยังคาใจอยู่เด้อ ยังคาใจอยู่ครับ
ถ่ายถ่ายได้เดี๋ยวเอาไปลงอ่ะ
ถ่ายได้ครับพี่ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ก็ถ่ายถ่ายอยู่แล้วครับ พี่ไม่ต้องปีนไปก็ให้มันเละก็ได้มั้งพี่ก็ไปเปิดฝั่งนู้นอีกทีนึงเพราะผมบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
มันก็แค่นั้นเอง
ครับ
เออ
แต่เมื่อกี้พี่ทำผมน่ากลัวนะพี่ไล่ผมออกมาผมก็กลัวเหมือนกันน่ะผมก็ดูคลิปเหมือนกันน่ะ
เออ
นี่
ดูดูดูเยอะดูเยอะไป
ฟังฟังผมนะ
ครับ
ตำรวจเป็นทั้งดีตำรวจเลวนะ
อ่า
ผมได้ตำรวจดีเด่นอันดับหนึ่งของประเทศ
อ่าผมแต่ผมไม่ไม่มีไม่มีอะไรมาโชว์ผมผมก็ไม่รู้ไง
เออ
อ้าวพี่พูดอย่างนี้ผมก็พูดได้อ่าผมก็เป็นคนดีระดับประเทศเหมือนกันอ่าเห็นไหม
ดูดูผลงานผมป่ะดูผลงานผมป่ะ
ไม่พี่ไม่ต้องอะไรหรอกพี่จบยังผมจะได้ปิดรถเนี่ยพี่ดูดิยุงเข้าเต็มรถเลยคืนนี้ผมนอนกับยุงเหรอนะ
ดูป่ะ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  ดูป่ะ
ผมต้องรอนายผมยันตีห้า
นายนายไหน
เนี่ยครับเนี่ยข้ามไปดูได้เลยผมมาเนี่ยสามวันแล้วพี่
ใช้ใช้ไหนใช้ใช้อยู่ไหน
เนี่ยครับนี่ไม่ใช่สายไหนเนี่ยตรงทางด่วนเนี่ยไปดิปะ
ดู ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ปะขับไปขับรถไปกับผมเลยพี่
ไม่ไปไม่ไปผมเรื่องไม่ไปออกตัวอยู่ผมไม่ไปพี่ไม่ไปนะ
ครับ
หน้าที่ผม
อ่า
ที่ผม
จบยังครับ
จบแล้วครับ
อ่าโอเค
อ่าอย่าลืมลงนะถ้าลงก็พรบคอมนะครับพี่นะ
ผมไม่ลงพี่ถ้าถ้าเมื่อกี้พี่เจออะไรผมถึงจะลงไง
ก็ใช่ไง
ก็ใช่ไง นี่นี่เป็นมิตรประชาชนเหรอเนี่ยพี่พี่ดูหน้าตาพี่ดิเหมือนพี่เอาเรื่องผมเลย
เอาเรื่องอะไรหน้าตาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่
ครับผม
คำพูดพี่ก็เหมือนกันไม่ต่างกันหรอกนะรู้เปล่า จะกลัวอะไร
พวกผมอะไรพี่พวกผมไม่มีอะไรเลย
นี่ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนี่ออกตรวจน้องพี่
ครับก็ตรวจก็ตรวจ
ผม ผมขนคนมาเป็นพันๆคนแล้วนะให้ความร่วมมือก็จบนะ ไม่มาทำเป็นเรื่องมากเพื่อต่างหรอก
ถ่ายได้ครับพี่ถ้าถ่ายลงฟ้องพรบคอมนะครับบอกไว้ก่อน
ผมว่าตำรวจ นะ ว่าตำรวจคนไม่ได้อย่างนั้นน่ะใช่ไหม อืม
ไม่ใช่พี่ก็ต้องทำดีๆให้ผมรู้แจ้งทุกอย่างให้ให้รับทราบพี่
ทำไงอ่ะ นะ แจ้งอะไรอ่ะ
ผมได้หมดอ่ะพี่ผมรู้ทุกอย่างอ่ะทำได้หมดอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกกล้องอะไรมีหมด
ผมทุกอย่างกล้องเกิ้งอะพี่นะ
นะ ไม่ต้องกลัว
เอาพี่ค้นได้ทุกอย่างพี่
แต่ผมบริสุทธิ์ใจผมผมบริสุทธิ์ใจแล้วพี่ก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเออจะกลัวทำไมอ่ะ
ใช่แต่พี่เอาพี่ก็ต้องบอกผมดิ
ผมบอกแล้ว
เออพี่ก็ให้ผมยืนดูกับพี่ดิพี่ให้พี่ไล่ผม
ก็ยืนดูก็ผมให้ดูไงดูไงมันต่างครึ่งนึงนี่ไง
อ้าวแล้วรถทำไมต้องลดครึ่งหนึ่งด้วยผมไม่เข้าใจมันใน
กันคนล้วงปืนครับกันคนล้วงปืน
ใน ใน ใครล้วงอ่ะ
เออผมเคยโดนล้วงปืน คนโดนล้วงปืนกันโดนล้วงปืนครับ
เออ
โอ้โหพี่ผมทำอาชีพอย่างนี้สุจริตผมไม่เป็นล้วงปืนพี่หรอกผมจะเอา
ก็พูด
แล้วผมไม่รู้จักแล้วพ่อแม่ไม่รู้จักใครครับพี่ผมไม่รู้จักใครเลยนะแต่ละคนไม่เหมือนกันพี่
ใช่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนพี่เหมือนกันอืม
ผมอบรมแบบนี้มาอ่าใช่รู้จักกันแล้วไม่รู้จักกัน
โอเคพี่
ไม่มีใครกลั่นแกล้งกันพี่เห็นเอาคันเดียวโอเคพี่นะจับมือทีรู้เรื่องนะ
โอเค ครับผม
รู้เรื่องนะ ผมต้องไปตรงมาอยู่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
พี่ โอเคพี่ รู้เรื่อง